อ่ะเพลงใครล่ะครับเนี่ย
เป็นคุณเป็นคุณเป็นคุณ แต่พรุ่งนี้ก็ฝาก
เฮ้ยไม่เป็นคู่ดิ
เอาเป็นคู่แล้วเหรอ
เฮ้ยนี่คุยกันเมื่อกี้ไง
สักหน่อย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 
เนี่ย เปลี่ยนสคริปต์กันมั่วไปหมดแล้ววันนี้
ก็บอกให้รู้ว่าเราเตรียมตัวมาเยอะ
นี่อ่ะจริงๆโอ้นี่แบบเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีนี่แบบว่ากีนี่เขาจัดมาเต็มที่เลยนะ
ซ้อมแบบเต็มอ่ะ
ก็ด้วยที่วันนี้รวมๆกันอยู่อายุก็เรือนแสน
ถูก
นะฮะเดี๋ยวเราจะ แต่เราลดอายุฟังก่อนสิแหมเราค่อยโกรธกัน
มันเรือนแสนแล้วตอนเนี้ย
เรือนแสนแต่เราลดอายุลงมาให้ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงอายุเท่าไหร่ยังไงเราก็ยังมองพวกคุณดูดีอยู่เสมอ นะ
ประมาณเท่าไหร่
ฮะ
ประมาณเท่าไหร่ ให้ตัดสินกันเอาเอง
อย่างคุณพี่คนนี้เนี่ยแบบว่า
คนไหนคนไหนครับ
เนี่ย
คุณชี้ชัดๆเลยฮะ
นี่ครับคุณพี่คนนี้คือจริงๆแล้ว อะไรนะครับ คุณพี่คนนี้ครับ ไม่พอดีผมชอบลิเกคุณพี่คนนี้ครับ
อย่างนี้เลยเหรอครับ
สาวสวยใสนี่ไม่เกิน30แน่นอน
เราครับ
ดูจากเพชรซะก่อนเพชรดูเพชรที่หู พี่เจอเขาประมาณ 4-5 ทีพี่ลุ้นให้เขาเพชรหล่น พี่จะขโมยเพชรเขานะฮะอ้าวขึ้นมาเลยดีกว่าพี่
เต้นได้เต้นได้นะฮะ
ก็ทราบอายุพันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดปิด น้องอายุ30
คนไหนอ่ะ
ทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงปึ้งปังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
ใครจะรู้ถือว่ายังสาวอยู่โชใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แม่แจ๋วเสียจนนานจริงโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันอีกเอาอีตอน50แล้วนี่
30พอ
ท้อแม่แก้มสองยิง80ก็ยังมาสวย
ผู้สาวอายุพันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดมา30เริ่มแสดงตัวแล้วน้องอายุ30 30ทำไมยังสวย
ยังแต่ยัง
ยังแต่ยังตึงปึงปัง
น้องเอ๋ยข้าวจังขาวดังอมวยยิ้มก็หวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว อ้าว
โจใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออยู่มากแล้ว30ยังเจ้า เจ้าเสียตรงหน้าจี
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันอะอีตอน30โทแม่แก้มสองยิ้ม30ทำไม สวย
เฮ้ย